ปัจจุบันนี้ Minecraft ของเราได้อัปเดตไบโอมใหม่ๆเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไบโอมใหม่อย่าง Pale Garden หรือจะเป็นสถานที่ใหม่อย่าง Trial Chamber และอีกหลายสถานที่สำคัญในการจบเกม Minecraft และวันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมตามหาสถานที่และไบโอมต่างๆในเกม Minecraft แบบทุกรูปแบบเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมกันในช่อง บัง 303 Gamer ครับก็วันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมมาตามหาสถานที่และไบโอมต่างๆในเกม Minecraft ครับวันนี้ผมจะมาสอนทั้งรูปแบบเลยเนาะทั้งแบบของคำสั่งการหาแบบพื้นฐาน หรือการกำหนดตั้งแต่การสร้าง world นะผมจะสอนทุกรูปแบบเลยครับคือต้องบอกว่าคนที่เล่น Survival 100 เปอร์อย่างเงี้ยคือมันจะใช้คำสั่งไม่ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมจะมาสอนหาแบบพื้นฐานด้วยนะครับและพิเศษกว่านั้นนะครับคือในวันนี้นะผมจะมาสอนทั้ง Minecraft Java Edition ในคอมเนาะและ Minecraft Bedrock หรือ Minecraft โทรศัพท์เลยนะครับก็ใครที่ดูทั้งคอมและมือถือสามารถทำตามในคลิปนี้ได้หมดเลยเนาะโอเคไปเริ่มกันเลยครับโอ้ยครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับวิธีการหาสถานที่แบบที่ 1 ก่อนเลยเนาะเป็นการหาแบบ basic นะครับโดยมันก็จะมีพื้นฐานแล้วก็มี trick ในการหาอยู่เนาะก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งคอมและมือถือเลยเนาะ trick อย่างแรกในการตามหานะครับคือให้คุณผู้ชมทำการสังเกตแบบพวกภูมิประเทศกว้างๆก่อนเนาะ ทำการสังเกตภูมิประเทศที่ตั้งของที่ที่เราจะไปให้ดีนะครับสมมุตินะครับผมอยากจะตามหา Ocean Monument ใช่ไหมครับให้ผมทำการมองหาทะเลก่อนเลยครับมองหาทะเลนะครับไม่เอาร่องน้ำใหญ่ๆนะเอาทะเลเลยนะครับเห็นไหมครับมองหาจากสิ่งใหญ่ๆก่อนนะสมมุติผมอยากหาพีระมิดทะเลทรายเนี่ยให้ผมทำการมองหาทะเลทรายก่อนอย่างแรกเลยถ้าเราอยู่ไบโอมอื่นใช่ปะทำการหาภูมิประเทศที่ตั้งของสถานที่เราจะไปก่อนเนาะตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าในบางสถานที่เนี่ยเขาจะมีวิธีการตามหาเฉพาะตัวนะซึ่งจะง่ายกว่าครับยกตัวอย่างเช่นOcean Monument ใช่ไหมครับ Ocean Monument เนี่ยจะมี NPC ตัวนี้ NPC Cartographer เนาะตัวนี้มันจะมีเลเวลที่มันขายนี่เห็นปะ Ocean Explorer Map เนาะซึ่งเราสามารถซื้อมาได้ไหมครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราลองถือครับปึ๊บ เห็นไหมครับไอ้ที่เป็นสีเขียวๆอยู่ตรงกลางตรงนั้นน่ะอันนั้นคือ Ocean Monument นะทีนี้เราลองขยับตัวดูเห็นไหมครับว่าเวลาเราขยับตัวเนี่ยวงกลมมันจะมีการขยับเนาะให้เราหันทิศให้ถูกต้องและขยับไปหาเจ้าตัว Ocean Monument นั่นเองนี่นะครับอันนี้คือลักษณะเวลาเรามาเจอแล้วเห็นไหมครับมันก็จะค่อยๆเข้าใกล้แบบนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็น Monument นะฮะอันนี้คือวิธีการหาเฉพาะตัวนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนก็คือการไป Stronghold เนาะหรือการไปประตู Ender นั่นเอง ตรงนี้ก็จะใช้ Eye of Ender นะปุ๊บโยนลงไปเห็นไหมมันก็จะจมดินแล้วก็พาเราลงไปนะครับอันนี้คือวิธีการหาเฉพาะตัว เราลงไปกันว่ามันเจอจริงไหมนี่จะลองลงไปให้ดูนะฮะ ลงไปเลยครับทุกคนเจอไหมเอ่ยนี่นะครับลงมาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการตามหาแบบเมื่อกี้คือวิธีการตามหาแบบเจาะจงนะครับซึ่งมันจะไม่ได้มีกับทุกสถานที่นะครับมันจะมีบางสถานที่ที่เราต้องหาเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับแต่ผมจะมาแจก trick ดีๆในการตามหาสถานที่แบบจริงๆแบบที่ต้องตามหาเนี่ยว่ามี trick ยังไงให้มันหาง่ายนะครับไปดูกันครับ สำหรับ trick ข้อที่2นะครับที่ผมใช้ในการตามหาสถานที่ต่างๆนะครับคือการใช้ความสูงครับ ความสูงนะครับมันจะทำให้เรามองเห็นได้ไกลขึ้นจากตอนแรกที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับมันจะทำให้เรามองเห็นสายตาของเรามันจะไกลขึ้นไปอีกนะทำให้แบบเอ้ยบางที่ที่เราไม่เคยเห็นเราเห็นนั่นเองใช้ในการหา biome หรือ structure ที่มีขนาดใหญ่ได้ดีโคตรๆแล้วมันนับจะใช้งานได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมเอามาใช้รวมกับเทคนิคที่ 3 การเพิ่ม Chunk Resistance เนาะสำหรับคุณผู้ชมบางคนนับที่ไม่รู้จัก Chunk Resistance ใช่ไหมครับ Chunk Resistance นับคือระยะโหลดสุดสายตาของเราเนาะว่าได้กี่ chunk นะฮะตรงนี้เราเข้าไปเพิ่มได้โดยให้คุณผู้ชมทำการกด stop game นะและไปที่ option ไปที่ video setting เนาะ ตรงนี้เห็นไหมครับ Render Distance เนาะกี่ chunk มี 8 chunk 16 chunk นี้ก็ลองเร่งดูนะผมจะลองเร่งนะ เร่งมาสักผมลองเร่งมาสัก 40 chunk เลยนะกดดันครับปุ๊บ เป็นไง ยังไม่ทันไรฟึบนี่นะฮะเมื่อกี้เราไม่เห็นนะภูเขาตรงนี้นะเป็นไงครับไกลขึ้นมากๆนะแต่ว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระตุกขึ้นนิดนึงนี่นะเห็นไหมครับมันจะทำให้สายตาของเรามองไกลขึ้นมากถ้าเราบินสูงเห็นไหมมันจะใช้งานได้ดีมากเมื่อเราแบบบินอยู่หรือว่าเราอยู่ที่สูงเนาะมันจะเห็นโคตรไกลเลยโกงมากนะฮะตรงนี้ผมลองปรับ chunk distance สุดดูนะ48 chunk นะครับดูนี่ไกลขนาดไหนโอ้โหทุกคนดูอันนี้ผมปรับสุดนะ48 chunk นะคือแบบโอ้ มันประหยัดเวลาเดินเราได้เยอะนะทุกคนนะมันมองเห็นโคตรไกลอ่ะดูดิ ไกลโคตรสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ใช้ Minecraft Bedrock หรือว่า Minecraft มือถือนะครับก็ทำได้เหมือนกันครับสามารถปรับ Distance เหมือนกันเนาะทำการไปที่ Setting นะครับปุ๊บ ตรงนี้นะครับเลื่อนครับปุ๊บเห็นเขาว่าวิดีโอปะกดวิดีโอเหมือนเดิมนะทีนี้ฝั่งนี้ครับเลื่อนไปข้างล่าง นี่ครับเจอยังครับ Render Distance เนาะเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นกันครับก็ มันก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่าเนาะก็ถ้าเกิดใครไม่ได้เปิด shader ไว้เนี่ยจะเปิดได้เยอะกว่านี้นะนี่ผมเปิด RTX ไว้ด้วยมันเลยได้น้อยนะฮะ นี่นะเห็นไหม24 chunk ผมเห็นหมู่บ้านตรงนู้นเห็นไหมครับตอนแรกผมไม่เห็นนะตอนนี้เห็นแล้วโอ้ยครับทุกคนตอนนี้ผมถอด RTX ออกนะปุ๊บไม่ใส่ RTX แล้วเป็นไงครับโอ้โหได้เยอะกว่าคอมอีกทุกคนนี่นะผมปรับไป75 chunk นะลองที่เป็นไง lag ตายไหมเอ่ยโอ้โห ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอัพโหลดไกลเกินไกลไปแล้วทุกคนนะก็ไปปรับกันดูครับบอกเลยครับใครเปิด Resistance สูงๆเนี่ยก็คือแบบกว้างสะใจแน่นอนนะแทบไม่ต้องเดินเลยทีเดียว สำหรับเทคนิคที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นะเรียกว่าเป็นเทคนิคครองโลกที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนก็สามารถทำกันตามได้นะทั้งคอมและมือถือเลยครับแต่ตรงนี้นะผมมี trick เล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งเนาะคือการที่เราเปิด chunk distance ตลอดเนี่ยมันจะ lag เนาะเวลาเราวิ่งเนี่ยจังหวะที่เราจะวิ่งตามหาใช่ไหมมันลำบากครับผมแนะนำนะว่าเวลาปกติเนี่ยคุณผู้ชมปรับ chunk ไว้ที่เวลาปกตินะตอนเราวิ่งหาใช่ไหมครับให้ปรับไว้ที่ประมาณ8หรือ12นะ8หรือ12อันนี้คือจะลื่นมากถ้าเกิดคอมใครแรงๆก็ปรับไปสัก24หรือ16ก็ได้นะผมนะแต่ว่าผมแบบเป็นคนติดลื่นไงชอบลื่นๆไว้ก่อนก็จะปรับไว้ที่8หรือ12เนาะสมมติผมปรับ8หรือ12นะทีนี้นะครับเวลาจังหวะที่เราแบบวิ่งตามหาแบบนี้นะครับมันก็จะลื่นปื๊ดเนาะขนาดเปิดภาพสวยก็ยังลื่นเลยนะครับเห็นไหมนี่ลื่นปื๊ดอย่างนี้เนาะโอเคครับตรงนี้สมมุติผมเดินมาสักพักเลยนะเดินมาสักพักใช่ไหมอยากดูสถานการณ์นะครับผมก็จะต่อบล็อกขึ้นมานะครับ ต่อสูงๆเลยนะทุกคนนะสูงๆไปนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมต่อขึ้นมาสูงมากๆเลยนะฮะพอนี้นะครับเราต่อเสร็จใช่ไหมครับเราทำการเปิดครับวิดีโอทีนี้เปิดเต็มไปแล้ว chunk distance นะเปิดเต็มไปเลยครับฟึบ ออกมาครับนี่ครับเป็นไงครับฟึบฟึบนี่เป็นไง เราเห็นได้กว้างมากแบบมุมมองที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นแล้วนะฮะนี่เห็นไหมเราเจอแล้วครับ biome หายากเนาะ biome ใหม่นะครับเจอแล้วนะครับผมก็เห็นไหมมันจะทำให้แบบคือจังหวะที่เราเดินเนี่ยเรากลัวมันกระตุกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเปิดเนาะขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเปิดนะครับระหว่างต่อบล็อกไม่ต้องกลัวตายด้วยเพราะว่าไม่กระตุกเนาะคือมาเปิดทีหลังตอนต่อเสร็จแล้วนะเพราะงั้นเดี๋ยวว่ามันกระตุกตอนต่อบล็อกเดี๋ยวตกตายนี่ก็ไม่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ลง Optifine ไว้เนี่ยสามารถกดซูมได้นะครับผมก็ตั้งเป็นตัว Z เนาะปึ๊บเห็นไหมใครตั้งเป็นตัว C อะไรเงี้ยก็สามารถกดซูมได้แบบนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถซูมดูระยะไกลได้หรือคุณผู้ชมบางคนมี spyglass ก็เอามาส่องได้เช่นกันครับก็แบบเผื่อใครจะหาอะไรไกลๆเนาะก็มันก็ช่วยเรามอง ของไกลๆได้ดีขึ้นนะฮะ อ่ะไว้ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นเทคนิคครองโลกนะฮะ ก็ลองเอาไปใช้งานเอาไปปรับใช้กันใน map Survival ของตัวเองได้เลยครับ ทั้งคอมและมือถือเนาะ แน่นอนนะว่าเทคนิคนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ใน Nether ใช้ใน The End เพื่อตามหาพวกสถานที่ต่างๆ แบบเช่น Nether Fortress หรือ End City ได้หมดเลยนะครับลองไปปรับใช้เนาะ จะได้ช่วยตามหาได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้ยครับ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงวิธีที่ 2 แล้วนะครับ ก็ยังเป็นวิธีที่ Survival ยังทำได้อยู่นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีการกำหนดสถานที่เกิดของเราตั้งแต่ตอนสร้างโลกเลยครับเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ไปเกิดใน biome cherry biome taiga biome savanna biome desert อะไรเงี้ยเรากำหนดได้ตั้งแต่ตอนสร้าง world เลยครับหรือแบบจะกำหนดให้เราไปเกิดข้างๆสถานที่ก็ได้ไม่ต้องเอา biome แล้วเอาสถานที่ก็ได้เช่นกันเนาะโดยวิธีนี้นะครับเราจะทำการกรอก seed เนาะ seed คืออะไรเหรอครับ
นั่นคือจุดกำเนิดของโลก The Seed ไงล่ะ
จะเรียกแบบนั้นมันก็ไม่ผิดนะ seed นะครับคือเมล็ดพันธุ์โลกครับเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นโค้ดแบบเป็นตัวเลขเนี้ยที่เรากรอกไปเนาะเพื่อกำหนดจุดเกิดของเรานะครับ ซึ่งถามว่า seed ตรงนี้จะไปเอามาจากไหนนะครับ ก็อาจจะไป search ใน YouTube ก็ได้เช่น the best seed stronghold the best seed desert อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนมาแจกกันมากมายเนาะเป็น seed ดีๆที่แบบเอ้ยเกิดมาปุ๊บเจอทะเลทรายข้างๆเลยเจอสถานที่สำคัญข้างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีคนแจกมากมาย เป็นเมล็ดพันธุ์โลกที่จะกำหนดจุดเกิดตั้งแต่สร้าง world เลยครับแต่ใครนับเล่น Minecraft Bedrock นับจะดีหน่อยเนาะมันจะมีคำว่า template ตรงนี้ ตรงนี้คือ template seed ครับ กดไปปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้เขาจะรวม seed แบบเป็น template ไว้ให้เราเลยเนาะ ก็ไม่ต้องเข้า YouTube อะไรเลยคือครบ มีหมดเลยนะ Pale Garden Cherry Grove อย่างเงี้ย Stronghold Below Mansion Pillager of Host ก็คือจะมีหมดเลยนะอ่ะลองกดดูกันสักอันหนึ่งฟึบ เห็นไหมเขาก็จะเด้งมาแล้วก็ใส่ seed ให้เราเลยนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว อ่ะลองกด ผมจะลองเลือกสร้างให้ดูสักอันนึงแล้วกันนะ เป็นSnowy Village แล้วกันปุ๊บ อ่ะ ก็ใส่ seed ให้แล้วเราก็กด create ฟึบ เดี๋ยวลองดูครับว่าตรงหรือเปล่านะฮะทุกคนนะ ฟึบ เข้ามายัง ปึ๊บ อ่ะ เข้ามาแล้ว ตรงไหมเอ่ย ลองบินดูซิ นี่ผม นี่ได้แล้ว มันก็จะเกิดข้างๆแบบนี้เนาะใกล้ๆ คือเราไม่ต้องไปไหนไกลเนาะ ไม่ต้องใช้คำสั่งด้วย ถ้าเป็น survival คือเดินมาได้เลยนะฮะแม้ก็จะอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลยนะผมนะ ก็ตามปกเรียบร้อยเนาะสำหรับวิธีการสร้างแบบใส่ seed นะก็ง่ายๆเลยครับ กด play เนาะ กด create new world ครับ ทีนี้ตรง world name เนาะ ก็ผมขออนุญาตใส่เป็น test seed แล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้เลือก creative ก็ได้ หรือ survival ก็ได้เนาะ ผมขอเลือก creative ครับ ต่อมาตรงนี้ให้มาตรง advanced เนาะ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะมาหน้าคุ้นเคยก็คือหน้าเมื่อกี้นั่นเองเนาะ ตรงนี้เราก็สามารถใส่เป็นเลขเองก็ได้เนาะ ไปหามาใส่เองหรือจะกด template เหมือนเดิมปุ๊บ แล้วก็เลือกได้เลยเนาะ ผมก็จะเลือกเป็น biome ใหม่แล้วกันเนาะ Pale Garden นะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยกด create ครับ เจอไม่เจอมาดูกันนะฮะ เฟิบเฮ้ยเกิดมามืดเลยนะฮะ บินก่อน นี่นะฮะ เกิดมาข้างหลังเราก็จะเจอ biome ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถไปปรับใช้กันได้เนาะเฮ้ยครับ แล้วก็มาถึงตาของ Minecraft Java กันบ้างแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ seed ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ กดตรง Single Player ไปก่อนฟึบ ตรงนี้เราก็กด Create New World นะ ตรงนี้ปุ๊บเหมือนกันเลยนะ และไปตรงคำว่า World นะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็เจอคำว่า Seed for the World Generator เนาะ ตรงนี้เหมือนกันเลย สามารถใส่ seed ได้เหมือนกันเลยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือนะครับ ตรง World Template ไม่มีนะทุกคนนะ Seed Template เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ กดไม่ได้นะทุกคนนะ ก็คือตรงนี้คุณผู้ชมต้องไปหาจาก YouTube หรือจากที่ไหนมาใส่เอาเองนะครับ แต่ใน Minecraft Java เองก็ไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่ามีคำว่า World Type ตรงนี้เนาะ ไอ้ World Type ตรงนี้อย่างตอนนี้มันเขียนว่า Default ใช่ปะ Default เนี่ยคืออันที่เรา สร้างโลกปกติเนาะอันนี้ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว ส่วนทีนี้ผมจะลองกดหนึ่งทีนะฟึบมันจะกลายเป็น super flat ครับไอ้ super flat ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบโล่งๆที่แบบมี slime เกิดนะครับอย่างนั้นแหละนะโดยเราสามารถกด custom ได้ด้วยแล้วก็เนี่ยมาเลือกพวกบล็อกที่มันจะเกิดความทรงความสูงแล้วพวกเนี้ยก็อันนี้ทุกคนรู้จักดีเนาะเป็นแบบ map slime เกิดทีนี้ลองกดอีกทีนะครับปุ๊บตรงนี้จะเป็น large biome ถามว่า large biome คืออะไรใช่ปะตรงนี้นะครับมันจะเป็น biome เหมือนปกติเลยมี biome ทุกอย่างครบแต่แค่จะขยายอาณาเขตของแต่ละ biome ให้กว้างขึ้นคือเราจะเดินในหนึ่ง biome เนี่ยโคตรกว้างเลยกว่าจะสุด biome ทีนึงนะก็อันนี้ไม่รู้จะเปิดทำไมนะก็แล้วแต่คนเปิดนะแบบเอ้ยอยากให้ biome นึงกว้างขึ้นก็ลองกดติ๊กเปิดดูนะก็ยังอยู่ครบทุก biome แต่จะกว้างขึ้นนะทีนี้ผมลองกดอีกทีนึงปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็น amplify ครับ amplify เนี่ยคือการขยายขนาดแบบจะขยายขนาดของพวกภูมิประเทศแบบพวกภูเขาลักษณะของ map เนี่ยจะมีการขยายใหญ่ขึ้นมากๆตามในภาพที่ผมขึ้นนะซึ่งเขาจะเขียนบอกนะว่าเล่นเพื่อความสนุกเนาะแล้วก็จะต้องควรจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังนิดนึงนะฮะก็ไม่แปลกใจครับดูขนาดภูเขาดิครับขยายโคตรใหญ่นะก็อาจจะ lag ได้นะทุกคนนะต้องระวังนะทีนี้เรากดอีกทีนะครับปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็น single biome ครับตรงนี้แหละครับมีความพิเศษเนาะสมมติผมเลือก single biome ใช่ไหมเรากดตรงนี้ customize ปุ๊บเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เกิดมา1 map มี biome อะไรเพียงหนึ่งเดียวเป็นไงครับมาแปลกไหมครับอันนี้มาแปลกนะทุกคนนะเลือกได้เลยนะอยากให้เกิดนะมีอะไรเกิดอันเดียวเนาะเดี๋ยวผมลองเลือกสักอันนึงผมลองเลือกเป็น taiga แล้วกันนะสมมติผมเลือก taiga นะกด done ตรงนี้นะปุ๊บทีนี้เราไม่ต้องยุ่งเลยครับไม่ต้องใส่ seed ทั้งสิ้นกด create new world ฟึบ อ่ะเกิดมาเป็นไงนี่นะฮะเราก็จะเกิดมาอยู่ใน biome taiga แบบนี้เลยแล้วก็จะเป็น taiga ทั้งโลกด้วยพูดง่ายๆนะครับก็คือโลกนี้มีแต่ taiga ทุกคนมีแต่ taiga เลยนะทั้งโลกนะก็เจ๋งดีนะครับเลือกก่อนเข้าได้เลยนะโลกนี้มีแต่ taiga ครับไอ้ single biome ตัวนี้ก็บอกแล้วว่าโคตรดีนะทุกคนนะก็ลองไปเล่นกันดูได้เนาะบอกแล้วว่า Java เองก็ไม่แพ้ Bedrock นะครับผมนะก็ลองเอาไปปรับใช้ลองไปเล่นดูนะครับผมนะ โอ้ยครับแล้วก็มาถึงกับวิธีสุดท้ายนะครับกับการใช้คำสั่งเนาะก็จะเป็นการใช้คำสั่งทับไปหาเลยนะครับแต่ว่า map ที่เราใช้ได้นะครับจะต้องเป็น map ที่เคยปรับโหมด Creative แล้วหรือกด Allow Command เท่านั้นครับไม่งั้นเวลาใช้คำสั่งมันจะขึ้นสีแดงเนาะสำหรับคำสั่งที่จะใช้นะครับจะเป็นคำสั่งทับ locate ครับซึ่งมีทั้งใน Minecraft Java และ Bedrock ผมก็จะใช้ให้ดูทั้ง2เวอร์ชันเลยเนาะโอ้ยครับสำหรับวิธีการใช้งานคำสั่ง locate ก็ง่ายๆเนาะทำการพิมพ์ทับ locate ครับlocate นี่เนาะก็ถ้าเป็นใน Java เขาจะขึ้นมาให้เรากดนี้ได้นะก็กดปุ๊บเลื่อนวรรคมาพอเว้นวรรคเนี่ยมันจะมี biome กับ structure biome ก็คือใช้ในการหา biome ต่างๆเนาะเช่น biome ใหม่อย่าง Pale Garden อย่างเงี้ยก็ใช้ biome เนาะ structure คือใช้ในการหาสถานที่เช่นหมู่บ้านหมู่บ้าน stronghold เนี่ยพวกสถานที่ก็คือ monument อย่างเงี้ยก็คือเนี่ย structure เนาะอ่ะเริ่มหาจาก biome ก่อนแล้วกันโอ้ยครับต่อมาทำการเว้นวรรคนะครับปุ๊บแล้วก็ทำการเห็นไหมเขาจะขึ้นชื่อ biome มาเลยเนาะก็ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเนี่ยก็มาลองอ่านชื่อดูก่อนแล้วก็เลือกได้เลยเนาะเพราะว่าคือเวลาอ่านเนี่ยเราก็จะพอนึกออกอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนั่นเองนะฮะก็ตรงนี้ลองเลือกได้เนาะตรงนี้ถ้าบางคนรู้ชื่ออยู่แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อไปเนาะมันก็จะเห็นไหมมันก็จะหาง่ายกว่าประมาณนี้กด run ปุ๊บผมเลือกเป็น Pale Garden เนาะ Pale Garden มันก็จะพิกัดตรงนี้กดคลิก to teleport ปุ๊บเห็นไหมมันจะพิมพ์คำสั่งมาให้เราเลยเนาะคือคำสั่ง locate เนี่ยมันจะใช้ในการให้คำสั่งเนี่ยมันไปตรวจสอบว่าเอ้ยสถานที่นี้ตั้งตรงไหนเนาะอันนี้คือพิกัดของสถานที่ที่เราจะไปใช่ปะถ้าเกิดเราไม่อยากใช้คำสั่งล่ะเราก็หนีบปุ๊บเห็นไหมเราสามารถเดินไปพิกัดตรงนี้นี่ตรงนี้ เห็นไหมx y z ตรงนี้เนาะให้มันตรงกับตรงนี้มันก็จะเป็นการไปถึงเหมือนกันนะแต่ตรงนี้เขามีคำสั่งให้เรากดเลยเพื่อแบบเป็นการประหยัดเวลาเนาะผมทำการเพิ่มความสูงนิดนึงเนาะเพราะบางครั้งแบบมันติดดินนะฮะเพิ่มไปสัก55กันปุ๊บ ฟึบเราก็จะ TP มาที่ biome นี้แบบนี้เลยเนาะอันนี้คือแบบอย่างง่ายนะยกตัวอย่างเป็น biome Cherry Grove เนาะก็พิมพ์ชื่อไปครับ Cherry Grove เห็นไหมมาแล้ว Cherry Grove กดปุ๊บกด run ฟึบมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย Cherry Grove ตั้งตรงนี้เราก็จะบินไปก็ได้หรือจะใช้คำสั่งปุ๊บอย่างนี้เลยก็ได้เนาะเติมความสูงนิดนึงกันติดปุ๊บฟึบเห็นไหมที่เท้าเราไปอะไรครับนี่ได้แล้วนี่คือ Cherry Grove ผมไม่อเล็กจังนี่นะก็เป็นการหา biome เนาะทีนี้นะครับสมมุติเป็น structure ล่ะ structure เหมือนกันเลยครับพิมพ์ structure นะเว้นวรรคปุ๊บชื่อมาเหมือนกันเป๊ะสมมติผมอยากไปหมู่บ้านนะ VILL นี่มาแล้ว villager ก็ village นะครับก็จะมีเลือกแบบอยากไป biome ไหนก็มีให้เลือกหมดเลยนะยิบย่อยเลยนะเราไป snowy ปุ๊บ run เราไปนะฮะฟึบคำสั่งขึ้นมาแล้วกดปุ๊บบางอันมันไม่วางพิกัดอันนี้คือมันไม่วางความสูงให้แล้วต้องเติมความสูงไปเองเนาะเห็นไหมบางอันมันไม่เติมนะปุ๊บเราไปนะฮะกำลังรอ generate อยู่ ปึ๊บ มาแล้วอันนี้คือหมู่บ้าน Villager โดยการใช้คำสั่งมาหาเนาะบางครั้งที่มันไม่โหลดแสดงว่ามันอยู่ไกลเกินเนาะต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยครับมาดูในตาของ Minecraft Bedrock กันบ้างเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับทำการพิมพ์ทับนะ locate ครับคำสั่งเดียวกันเลยปึ๊บในโทรศัพท์จะมีเลือก2อันนะก็จะมีแค่ biome กับ structure เนาะแค่ของจำเป็นนะฮะ biome ทีนี้ตามนั้นเลยครับเติมชื่อไปในโทรศัพท์กดไม่ได้ทุกคนต้องเติมเองนะผมจะลองไปเป็น biome savanna แล้วกันนะทุกคนนะ savanna แบบนี้นะครับกด run ครับปึ๊บ มันก็จะพิมพ์คำสั่งขึ้นเหมือนกันนะนี่คือพิกัดที่เราจะไปครับแน่นอนนะว่าตรงนี้เราสามารถเห็นไหมตรงนี้นะเราสามารถเดินไปเองก็ได้นะตรงพิกัดนะเห็นไหมพิกัดจะขยับใช่ปะเดินให้พิกัดตรงกันก็ได้ครับหรือเราจะเหมือนเดิมเนาะใช้คำสั่ง TP ไปเลยตรงนี้ผมมี trick ครับทำการพิมพ์ TP ก่อน TP ใช่ไหมตรงนี้ตัวเลขตรงนี้จะไม่หายไปเนาะทำการใส่ครับพิกัดนะลบ2295เป็นวรรค150ปึ๊บแล้วก็ลบเนาะ2589ประมาณนี้เนาะตรงนี้พิกัดความสูงเราจะเติมเยอะๆไปได้ไม่เกี่ยวกันเนาะทีนี้พอเราพิมพ์ครบใช่ไหมเราค่อยเติมทับครับใส่ทับไปปึ๊บเห็นไหมพอใส่ทับตัวเลขมันหายไปนะเราต้องพิมพ์เลขให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ทับครับนี่คือเทคนิคของผมนะเฮ้ยใส่ข้างหน้าดิกด run ปึ๊บ ฟึบเป็นไงเรียบร้อยนี่นะครับ biome savanna นะทุกคนนะในโทรศัพท์นะทำได้เหมือนกันเลยครับก็เจ๋งดีเนาะทีนี้เรามาลอง structure กันบ้างนะฮะตรงนี้มันเหมือนกันเนาะก็ผมเอาเป็นแมนชั่นแล้วกันนะแมนชั่นอันบนเนาะปึ๊บกด run ฟึบมันก็โชว์พิกัดมาแล้วเราทำการพิมพ์เลย TP ลบ6040เป็นวรรค180เนาะเป็นวรรคลบ3144แบบนี้กด run คำสั่งเอ้ยอย่าปึ๊บอย่าลืมนะทับด้วยฟึบปึ๊บรอบนึงนะฮะไกลมากนี่นะครับผมนี่ก็คือแมนชั่นที่เราใช้คำสั่งทับมาเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับก็สอนทุกเวอร์ชันครบจบในคลิปนี้เลยเนาะโอ้ยครับก็สำหรับวิธีที่ผมสอนไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีแบบ basic ที่ทุกคนก็สามารถทำตามได้นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่เล่น Minecraft Java นะครับต้องบอกกันว่ามันจะมีวิธีแบบ Advanced หน่อยเช่นการเปิด F3 F3 Shift อย่างเงี้ยเป็นการแบบหาแบบ Advanced เลยซึ่งอันเนี้ยมันจะมีโอกาสเจอแบบแทบจะ 100% ก็จริงแต่ว่ามันก็จะลงลึกเกินไปนะฮะก็วันนี้ก็ขอเป็นแบบ basic พื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนหา structure และ biome ทุกรูปแบบแบบละเอียดเลยนะผมก็สอนจบครบภายในคลิปนี้คลิปเดียวอีกแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมคนไหนมีปัญหาตรงไหนขาดเหลือเพิ่มเติมตรงไหนผมลืมพูดก็ขออภัยด้วยเนาะก็ใครมีปัญหาเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกถามกันมาได้ที่คำอธิบายเหมือนเดิมนะครับก็ผมจะพยายามเข้ามาตอบให้เนาะแต่ก็อาจจะตอบช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ใครต้องการคำตอบเร็วก็สามารถไปทักถามทาง Facebook ได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ